ค่ะสวัสดีค่ะพี่น้องที่อยู่ที่นี่นะคะอาทิตย์นี้พบกับบุ๋มนะคะวิลาวัลย์เชิดเมืองปักนะคะในหัวข้อความยำเกรงพระเจ้าเป็นผลของการเชื่อฟังสูงนะคะ ความยำเกรงพระเจ้าเป็นผลของการเชื่อฟัง นะคะ การเชื่อฟังพระเจ้าเนี่ย พระเจ้าต้องการให้เรานั้นยำเกรงพระเจ้านะคะเมื่อเราเข้ามาพบพระเจ้านะคะเราจะเห็นถึงความน่าเกรงขามของพระเจ้านะคะความน่ายำเกรงพระเจ้านะคะแต่ไม่ใช่ความกลัวนะคะไม่ใช่ความกลัวที่เราจะต้องอ่ากลัวพระเจ้านะคะกลัวว่าพระเจ้าจะตีสอนนะคะพระเจ้าจะตีสอนผู้ที่รักพระองค์นะคะผู้ที่พระองค์ทรงรักนะคะและพระองค์ทรงเลือกนะคะถ้าเราไม่ได้ทำผิดพระองค์ก็ไม่ได้เป็นพ่อที่ต้องดุลูกนะคะหรือว่าต้องตีลูกอยู่ตลอดเวลาพระเจ้าในความยำเกรงพระเจ้านะคะทำให้เรานั้นพบพระเจ้ามากขึ้นนะคะ ทำให้เราให้เกียรติและต้อนรับและเทิดทูนพระเจ้ามากขึ้นนะคะ ความยำเกรงพระเจ้าคือการเทิดทูนพระองค์ การเข้าใกล้พระองค์ถ้าพระเจ้าให้ทำอะไรนะคะพระเจ้าไม่ได้ต้องการเกียรตินะคะ ความยำเกรงพระเจ้าเป็นกุญแจพระพรตลอดชีวิตนะคะตลอดชีวิตของเรานะคะคือความยำเกรงพระเจ้า ถ้าเรามีความยำเกรงพระเจ้าแสดงว่าการทรงสถิตของพระเจ้าหนาไหมคะ การทรงสถิตของพระเจ้าหนานะ ถ้าเกิดพี่น้องมีความผลของความยำเกรงพระเจ้า เป็นความยำเกรงพระเจ้าที่เป็นกุญแจพระพรสำหรับพี่น้อง ตลอดชีวิตและตลอดเวลา ความยำเกรงพระเจ้าคือรักในสิ่งที่พระองค์ทรงรัก เกลียดในสิ่งที่พระองค์ทรงเกลียดนะคะ และรูปร่างของพระองค์ ไม่มีใครทนดูได้พระองค์ทรงรับแบกบาปของคนทั้งโลกเราจึงถูกแยกออกให้เป็นประชากรของพระองค์ การถูกเตรียมของพระเจ้าที่เราเป็นเหมือนเจ้าสาวที่บริสุทธิ์นะคะ การถูกเตรียมของพระเจ้าเราต้องมีน้ำมันนะ เหมือนที่ มามีได้แบ่งปันนะคะไม่มีใครอยากเป็นหญิงโง่ห้าคนนะคะถ้าเขารู้ว่าพระเจ้าจะเสด็จกลับมาเขาก็คงเตรียมน้ำมันอยู่ตลอดเวลานะคะใส่ในตะเกียงของเขาไว้นะคะเมื่อประตูนั้นปิดลงนะคะ เมื่อเจ้าบ่าวมารับเจ้าสาวนะ เมื่อเจ้าบ่าวมารับเจ้าสาวทุกคนอยากมีน้ำมัน พี่น้องรู้ไหมคะว่าน้ำมันของพี่น้องมาจากที่ไหน น้ำมันของพี่น้องมาจากการสะสมถ้อยคำของพระเจ้า การเก็บเอาไว้การบ่มเอาไว้ การบรรจุเอาไว้เรียกว่าการบรรจุนะคะ บรรจุและสะสมเอาไว้นะคะ รอจนกว่าพระคริสต์จะเสด็จกลับมารับเรานะคะ และน้ำมันของเราเนี่ยเมื่อเราพูดนะคะถ้อยคำที่เป็นของพระเจ้าถ้อยคำที่เป็นถ้อยคำของพระเจ้าที่มาจากพระวจนะของพระเจ้าพี่น้องกำลังได้กินน้ำมันนะคะน้ำมันของถ้อยคำค่ะที่เป็นถ้อยคำที่มีชีวิตและสร้างประชากรของพระองค์เราจึงถูกเรียกว่าพลเมืองของอาณาจักรสวรรค์การเป็นพลเมืองของอาณาจักรสวรรค์พระเจ้าจะมารับเรานะคะเหมือนกับที่พระเจ้าแยกแพะกับแกะนะคะเป็นวาระที่มีการฟัดล่อนการถูกแยกให้เป็นประชากรของพระองค์เป็นการเตรียมในการเป็นเจ้าสาวที่บริสุทธิ์อย่ากลัวการเสด็จกลับมาเพราะการเสด็จกลับมาของพระเจ้าแผ่นดินจะถูกเจิมด้วยน้ำมันบริสุทธิ์ของพระเจ้าให้เรายำเกรงพระเจ้าเพื่อเราจะไม่ทำบาปถ้าเราเข้าใกล้พระองค์เราจะไม่กล้าทำบาปเพราะเรามีความยำเกรงพระเจ้าและเมื่อเราอยู่ใกล้พระเจ้านะคะสิ่งต่างๆจะถูกเปิดโปงนะคะความบาปจะถูกเปิดโปงการถูกเปิดโปงของจากวิญญาณชั่วนะคะทำให้สิ่งต่างๆนั้นถูกขจัดออกไปถูกแยกออกไปทำให้มันหนีกระเจิดกระเจิงไปเมื่อเราต่อสู้กับมันแล้วมันจะหนีไปนะคะเรียกว่าการตอกและการตึงนะตึงของมารนะคะและไม่ให้มันกลับมาอีกเพราะว่าพระเจ้าบอกว่าในขณะที่เราขับไล่ศัตรูนั้นออกไปแล้วนะคะเราต้องอย่าลืมพระวจนะของพระองค์การที่เรามีความยำเกรงพระเจ้าหรือเข้าหาพระเจ้าอย่างแนบชิดสนิทสนมมีความยำเกรงนะเราจะได้ยินเสียงของพระองค์คือการใคร่ครวญถ้อยคำของพระองค์ที่พระองค์พูดพระองค์พูดพระองค์ตรัสนะเราจึงได้รับถ้อยคำที่เป็นมรดกของพระเจ้ามรดกของพระเจ้าถูกซ่อนไว้ในถ้อยคำและในถ้อยคำถูกซ่อนไว้ด้วยการทรงสถิตและการทรงสถิตถูกใช้ออกเมื่อเราใช้ถ้อยคำและถ้อยคำของพระเจ้าจะเปิดออกให้กับผู้รับใช้ที่บริสุทธิ์และให้พระวิญญาณบริสุทธิ์ได้สอนเราการอธิษฐานแม้อธิษฐานไม่เป็นถ้อยคำแต่พระเจ้านั้นสัมผัสถ้อยคำของเราเพราะว่าจิตวิญญาณเรากำลังเชื่อมต่อกับพระเจ้าถ้อยคำของพระองค์จึงเป็นการภาวนาที่มีการอธิษฐานเข้าสู่พระทัยของพระองค์การภาวนาเนี่ยหมายถึงการนำเอาถ้อยคำของพระองค์นำมาคิด พี่น้องคิดไหมคะพี่น้องคิดก่อนที่พี่น้องจะอธิษฐานไหมคะพี่น้องต้องคิดนะคะ ว่าพระเจ้านั้นบรรจุความคิดของพระองค์อย่างไร ในสนามรบของเราที่พระเจ้านั้นให้เป็นป้อมปราการคือสนามรบแห่งความคิด ความคิดของเราเมื่อเรามุ่งหรือตั้งใจคิดสิ่งไหนสิ่งนั้น จะเป็น จะเป็นจริงในชีวิตของพี่น้อง เราจึงต้องรับรู้เหตุการณ์หรือสถานการณ์ว่าพระเจ้าให้เราคิดแบบไหนพระเจ้าให้เราคิดอะไรหรือต่อยอดวันต่อวันกับอะไรในความคิด และบรรจุถ้อยคำของพระเจ้า ชำระบาปในชีวิตของเรา บ้านของเราจึงจะสะอาด ร่างกายของเราเป็นเหมือนบ้านเป็นพระวิหารของพระเจ้าเมื่อเราปัดกวาดเช็ดถูให้สะอาดแล้วนะคะ ประพรมด้วยถ้อยคำของพระเจ้าแล้วเราต้องมีการบรรจุเพื่อบ้านที่จะสะอาดได้ถูกเติมเต็มด้วยพระวจนะของพระเจ้าเพราะคนที่มีบาปและไม่บริสุทธิ์จะไม่อยากเข้าใกล้พระเจ้า จริงไหมคะพี่น้อง แต่ว่าการที่ เราไม่ใช่คนที่บริสุทธิ์แต่เรากล้าเข้าหาพระเจ้ากล้าทูลทุกสิ่งกับพระองค์พระองค์กำลังบอกว่าพวกเขาเหล่านั้นให้เกียรติพระเจ้า และให้พระเจ้าเนี่ยคือไว้วางใจเป็นความไว้วางใจของเขา และเขาสามารถยำเกรงพระเจ้า และการยำเกรงพระเจ้าเป็นผลของการเชื่อฟังอย่างสูงนะคะ การยำเกรงพระเจ้าเราการยกย่องการเทิดทูน เป็นการเชื่อฟังพระเจ้านะคะ การให้เกียรติพระองค์ เรามาดูพระวจนะของพระเจ้านะคะในยากอบบทที่สี่ข้อแปดบอกว่าจงเข้าใกล้พระเจ้าเพราะพระองค์จะสถิตใกล้ท่านคนบาปทั้งหลายเอ๋ยจงชำระมือให้สะอาดและคนสองใจเอ๋ยจงชำระใจของตนให้บริสุทธิ์ ในพระวจนะของพระเจ้าในยากอบบอกว่าจงเข้าใกล้พระเจ้าการที่เราเข้าใกล้พระเจ้าเนี่ยเป็นความปลอดภัยของเรานะเป็นความปลอดภัยที่ไม่อาจนี่ ไม่อาจ เปรียบเทียบได้นะคะการที่เราเข้าใกล้พระเจ้า เราต้องรักในการแสวงหาพระเจ้า การแสวงหาพระเจ้าเราจะพบพระองค์เราจะพบพระองค์ในขณะที่พระองค์ทรงอยู่ใกล้พระเจ้าบอกให้เราอยู่ใกล้ และเมื่อเราแสวงหาพระองค์พระเจ้าก็พูดว่า ให้แสวงหาพระองค์ในขณะที่พระองค์ทรงอยู่ใกล้และพระองค์ทรงอยู่ใกล้ในชีวิตของเราถ้อยคำของพระเจ้าจึงเป็นการสร้างอาหารในชีวิตของเราทุกคนนะคะ ถ้อยคำของพระเจ้าสร้างอาหารเป็นอาหารทั้งฝ่ายกายภาพและฝ่ายจิตวิญญาณให้กับเรา จงเข้ามาหาพระองค์และพระองค์จะทรงสถิตใกล้ท่านใกล้ท่าน จูนคลื่นไปหาพระเจ้าและรับเอาการทรงสถิตของพระองค์ ทำไมพี่น้องถึงต้องจูนคลื่นของพระเจ้าเข้ามาอยู่ในชีวิตของเรา เพราะว่าการที่เรารับคลื่นของพระเจ้า หรือ การทรงสถิตของพระเจ้ามาไว้ในชีวิตของเรา เราจะทำลายคลื่นของศัตรูนะคะ คลื่นหรือชั้นบรรยากาศของศัตรูนั้นออกไป คลื่นที่ไม่สามารถรบกวนถ้อยคำของพระเจ้าได้ และเป็นคลื่นที่พระเจ้านั้นจะทรงปกป้องเราด้วย เราจึงต้องเชิญคลื่นของการทรงสถิตของพระเจ้า เรียกพระองค์เข้ามา หรือเปลี่ยนแปลงชั้นบรรยากาศในสถานที่ที่พี่น้องอยู่ พี่น้องสามารถทำได้นะคะ สามารถเชื่อมต่อกับพระเจ้าได้ ไม่เพียงแต่เชื่อมต่อวันอาทิตย์เท่านั้น แต่เราสามารถเชื่อมต่อกับพระเจ้าได้ตลอดเวลาที่เรียกว่าวันนี้ เวลานี้ และก็เดี๋ยวนี้นะ เรามาดู ในพระวจนะในลูกาบทที่แปดข้อเก้าข้อสิบบอกว่าพวกสาวกจึงทูลถามพระองค์ว่าคำอุปมานั้นหมายความว่าอย่างไร พระองค์ตรัสว่าข้อความลึกลับเรื่องแผ่นดินของพระเจ้านั้นทรงให้พวกท่านรู้ได้ แต่ทรงให้เป็นอุปมาสำหรับคนอื่น เพื่อว่าพวกเขาดูก็จะไม่เห็น และเมื่อพวกเขาฟังก็จะไม่เข้าใจ ถ้าพี่น้อง ฟังคำอุปมาของพระเยซูครั้งแรก หรือ บริบทแรกของพระเยซูนะพี่น้องอาจจะไม่เข้าใจว่าพระเยซูพูดถึงอะไร ทำไมต้องพูดเป็นคำอุปมาเกี่ยวกับการหว่านนะคะ การหว่านเมล็ด หรือพระเยซูพูดกับว่าคนที่มีหู ก็ไม่ได้ยิน คนมีตาก็มองไม่เห็น พระเจ้ากำลังพูดว่ามีคนสองกลุ่มนะคะ ที่กลุ่มแรกเขาจะมองเห็น ถึงแม้ว่าเขาจะไม่เข้าใจ แต่เขาจะเชื่อนะคะ และอีกกลุ่มหนึ่ง ซึ่งเมื่อพระเยซูพูดเป็นคำอุปมาไปนะคะ เขาจะไม่สามารถจับถ้อยคำของพระเจ้าได้ แม้เขา ฟังหลายครั้งนะคะ หรือคนกลุ่มเดียวกัน เชื่อพระเจ้าพร้อมๆกัน หรืออยู่ในสถานที่เดียวกัน ทำไมอีกคนนึงถึงตีความ หมายของพระเจ้าได้ หรือถ้อยคำของพระเจ้าได้ เพราะเขากำลังเชื่อมต่อกับคลื่นหรือสัญญาณของพระเจ้าเข้ามาเป็นจริง ถ้อยคำความล้ำลึกของพระเจ้าจึงเปิดเผยสำหรับแผ่นดินของพระเจ้าให้พวกท่านได้รู้นะ เพื่อว่าเขาจะได้มองเห็นนะในสิ่งที่พระเจ้าต้องการให้พวกเขานั้นรู้น้ำพระทัยของพระเจ้า และความรักที่เรามีต่อพระเจ้าผ่านการเชื่อฟังนะเรามาดูยอห์นบทที่สิบสี่ข้อยี่สิบเอ็ดบอกว่าก่อนพระองค์จะสิ้นพระชนม์พระเยซูได้ตรัสกับเหล่าสาวกว่าใครมีบัญญัติของเราและประพฤติตามบัญญัติเหล่านั้นคนนั้นเป็นคนที่รักเรานะ พระเจ้าบอกว่าให้รักกันใช่ไหมคะ ให้รักกัน ให้เกียรติซึ่งกันและกันให้เกียรติสถานที่นะ ให้เราเชื่อฟังการเตือนสติของกันและกันเป็นถ้อยคำของพระเจ้าที่พระเจ้าบอกว่า ถ้าคนเหล่านั้นเขาเชื่อฟังถ้อยคำของเรารักและรัก และรักธรรมบัญญัติและประพฤติตามคนเหล่านั้นเป็นคนที่รักเรานะ เราไม่ได้ทำดีนะเพื่อตัวของเรานะหรือเพื่อตัวของผู้อื่นแต่เราทำดีเพราะเรารักพระเจ้าเราอยู่ณสถานที่แห่งนี้เพราะเรารักพระองค์นะเราปฏิบัติซึ่งกันและกันเพราะสิ่งเดียวสิ่งเดียวกันคือเรารักพระเจ้านะเรารักพระเจ้าที่พระเจ้ารักเราก่อน แล้วเราก็สามารถรับความรักจากพระเจ้าแล้วเราก็มอบความรักนี้ให้กับผู้คนนะเราจึงไม่จำเป็นต้องรอให้ผู้อื่นนี้ปฏิบัติเราก่อนแต่เราเลือกที่จะปฏิบัติผู้อื่นก่อน อย่าลืมว่าการหว่านนะคะการหว่านของพี่น้องในแต่ละวัน พี่น้องไม่มีอะไรที่หว่านออกไปแล้วสูญเสียนะคะแต่พี่น้องแค่รอคอยวาระของการเก็บเกี่ยวนะคะการเก็บเกี่ยวของพี่น้อง อาจจะเกิดขึ้นทันทีหรืออาจจะเกิดขึ้นหกเดือนหนึ่งปีสองปีสามปีอยู่ที่การเก็บเกี่ยวในวาระที่เหมาะสมนะคะ และเมื่อ พระเจ้านั้นบอกกับบุตรทั้งหลายนะคะจงเชื่อฟังบิดามารดาของท่านในองค์พระผู้เป็นเจ้าเพราะว่านี่เป็นเรื่องถูกต้องจงให้เกียรติบิดามารดาของเจ้านี่เป็นพระบัญญัติข้อแรกที่มีพระสัญญากำกับด้วยเพื่อเจ้าจะไปดีมาดีและมีชีวิตยืนยาว สุดท้ายนี้พี่น้องทั้งหลาย ขอจงใคร่ครวญดูสิ่งเหล่านี้คือสิ่งที่เป็นจริงสิ่งที่น่านับถือสิ่งที่ยุติธรรมสิ่งที่บริสุทธิ์สิ่งที่น่ารักสิ่งที่ควรแก่การสรรเสริญรวมทั้งถ้ามีสิ่งใดที่ยอดเยี่ยมสิ่งใดที่น่ายกย่องและพวกท่านจงปฏิบัติตามสิ่งที่ท่านเรียนรู้รับไว้ได้ยินและได้เห็นในข้าพเจ้าและพระเจ้าจะประทานสันติสุขและสถิตกับพวกท่าน ในฟิลิปปีบทที่สี่ข้อแปดข้อเก้านะ พระเจ้าบอกว่าให้ทำนะให้ทำ ในสิ่งที่ดี สิ่งที่น่าเคารพ สิ่งที่เป็นจริงนะสิ่งที่น่านับถือและสิ่งที่ยุติธรรมเพราะว่าสิ่งเหล่านี้ที่พระเจ้าให้เป็นอาวุธของพระเจ้านะความชอบธรรมของพี่น้องจะปกป้องพี่น้องนะความชอบธรรมของพี่น้องความสัตย์ซื่อความจริงของพระเจ้าเนี่ยจะเป็นยุทธภัณฑ์นะคะที่ป้องกันพี่น้องไม่ให้พลาดนะคะ หรือไม่ให้บาดเจ็บจากอาวุธของศัตรู ถ้าพี่น้องรับสิ่งที่เป็นจริงของพระเจ้าสิ่งที่ยุติธรรมสิ่งที่บริสุทธิ์นะคะอย่าลืมว่ามารกลัวไหมคะความบริสุทธิ์สิ่งที่มารไม่มีคือตรงข้ามกับพระเจ้า สิ่งที่มารเกลียดชังก็คือความรักมารไม่มีความรักนะคะ แต่อาวุธของมารคือการเกลียดชังนะการไม่ให้เกียรตินะเมื่อใดก็ตามที่เรามีการบาดหมางคำอธิษฐานของพี่น้องจะถูกบล็อกเอาไว้ ถูกกั้นขวางเอาไว้นะคะแม้พี่น้องอยากจะอธิษฐานให้ไปถึงสวรรค์ชั้นที่สามหรืออธิษฐานให้คำอธิษฐานของพี่น้องนั้นทะลุทะลวงไปถึงพระกันของพระเจ้าแต่สิ่งเดียวที่พี่น้องถูกกั้นขวางก็คือการไม่เคารพการตัดสินใจของกันและกันนะคะการไม่เคารพและกันไม่ให้เกียรติซึ่งกันและกันนะคะพระบัญญัติเป็นพระบัญญัติข้อที่สองของพระเจ้าเมื่อเช้าเราเรียนใช่ไหมคะว่า ในพระบัญญัติสองข้อของพระเจ้าคือรักพระเจ้าสุดจิตสุดใจสุดกำลังสุดความคิดนะคะในพระบัญญัติข้อที่สองก็คือรักเพื่อนบ้านเหมือนรักตัวเองนะการรักเพื่อนบ้านของเรานะคะ เราให้ต้องให้สิ่งดีนะคะ เราเราเราอยากกินอะไรดีๆเราต้องให้เพื่อนบ้านได้ได้กินดีเหมือนกับเรานะคะหรือว่าเราอยากให้สิ่งของนะคะกับเพื่อนบ้านของเราจะต้องเป็นสิ่งที่ดีที่สุดนะคะไม่ใช่ของเหลือนะคะก็เป็นสิ่งที่เป็นน้ำพระทัยของพระเจ้านะคะ และ ในถ้อยคำของพระเจ้าที่บอกว่าการที่เรามีใจถ่อมและมีใจเมตตาจะทำให้เรานั้นเป็นผู้ที่พระเจ้าเลือก พระเจ้าจะไม่ให้เรานั้นครอบครองมรดกนะคะถ้าหากเราเป็นเด็ก เด็กไม่สามารถครอบครองมรดกของพระเจ้าได้หรือไม่สามารถถูกวางให้ทำงานในสิ่งที่ยิ่งใหญ่ได้นะ หรือการไม่เชื่อฟังพระเจ้านะพระเจ้าบอกไปซ้ายแต่เราไปขวามันก็ไม่ใช่นะคะ เพราะว่าพระเจ้าต้องการให้ ให้พันธกิจนะที่เป็นพันธกิจที่พระเจ้าไว้วางใจนะและพระเจ้าต้องการวางคนวางนักรบของพระเจ้านะคะไว้ในแต่ละที่เพื่อการเกิดผล แล้ว ใน มัทธิวบทที่สี่ข้อสิบถึงข้อสิบสองบอกว่าพวกศิษย์ต่างถามพระเยซูว่าทำไมพระอาจารย์ถึงใช้แต่เครื่องเปรียบเทียบเล่าให้คนฟังพระเยซูตอบว่ามีแต่พวกคุณเท่านั้นที่เราจะบอกให้รู้ถึงความลับของอาณาจักรแห่งสวรรค์แต่คนอื่นๆเราจะไม่บอกคนที่เข้าอยู่แล้วก็จะเข้าใจมากยิ่งขึ้นจนเหลือเฟือแต่คนที่ไม่เข้าใจแล้วยังไม่สนใจฟังอีกแม้สิ่งที่เขาเข้าใจก็จะหายไปด้วยนะ คล้ายๆเนาะคล้ายๆเหมือนตะลันเลยเนาะเหมือนตะลันที่พระเจ้าบอกว่าแม้เรามีตะลันเดียวถ้าเราฝังตะลันแม้สิ่งที่เรามีหนึ่งตะลันเนี่ย ถ้าเรามีการขยายตะลัน มีการพูดถึงตะลันนั้น หรือ พี่น้องมีตะลันในการประกาศ พี่น้องประกาศมากขึ้น จากสิ่งที่พี่น้องมีในการประกาศในตะลันเดียว พี่น้องก็ถูกขยายตะลัน แต่คนที่มีหนึ่งตะลันในการนมัสการ พี่น้องไม่อธิษฐานนะคะ พี่น้องไม่นมัสการ ไม่ซ้อมนมัสการนะคะ หรือพี่น้องไม่มาช่วยกันและกันนะคะ เราก็จะถูกฝังตะลัน แม้สิ่งที่เขามีอย่างหนึ่งเนี่ยพระเจ้ายังเอาไปนะคะ ก็เหมือนกัน เหมือน เหมือนกับในลูกาเนี่ยแหละ คล้ายๆกัน แต่สิ่งนี้ พระเจ้าพูดเป็นคำอุปมา ในข้อสิบสองที่บอกว่าคนที่เข้าใจอยู่แล้ว คนที่เข้าใจเนี่ยหมายถึงเข้าใจในถ้อยคำของพระเจ้า คนที่เข้าใจอยู่แล้วเขาก็จะเข้าใจมากยิ่งขึ้น คนที่มีความล้ำลึกในของประทาน เขาก็จะล้ำลึกมากขึ้น และเขาก็จะล้ำลึกอย่างเหลือเฟือ และเขาจะมีอย่างเหลือเฟือ แต่ส่วนคนที่ไม่เข้าใจ หรือไม่ได้ตั้งใจฟังนะคะ หรือไม่ฟังสิ่งที่พระเจ้าพูดนะคะ สิ่งนั้นก็จะหายไป แม้สิ่งที่เขามี สิ่งที่เขาเข้าใจ พอวันหนึ่งที่ เขาไม่ได้ถูกพัฒนา เขาไม่ได้ถูกสร้าง เขาไม่ได้ดึงศักยภาพที่พระเจ้าสร้าง หรือตะลันที่พระเจ้ามอบให้ สิ่งนั้นก็จะหายไปด้วยนะคะ นี่เป็นเหตุที่เราใช้เรื่องเปรียบเทียบเล่าให้พวกเขาฟัง เพราะถึงเขาจะเห็นก็เหมือนกับไม่เห็น ถึงจะได้ยินก็เหมือนกับไม่ได้ยินและไม่เข้าใจด้วย ซึ่งก็เป็นจริงตามที่อิสยาห์ผู้พูดแทนพระเจ้าได้บอกไว้ว่า คุณจะฟังแล้วฟังอีก แต่จะไม่เข้าใจ คุณจะดูแล้วดูอีก แต่จะไม่เห็น เพราะจิตใจของคนพวกนี้ดื้อด้านไปเสียแล้ว พวกเขาปิดตาปิดหู จึงทำให้ตามองไม่เห็น หูก็ไม่ได้ยิน และจิตใจก็ไม่เข้าใจ พวกเขาจึงไม่ได้หันกลับมาหาเรา เพื่อให้เรารักษา พวกคุณที่มีตามองเห็น และมีหูได้ยินนั้น ได้รับเกียรติจริงๆ เราจะบอกให้รู้ว่ามีพวกผู้พูดแทนพระเจ้า และพวกคนทั้งหลายที่ทำตามใจพระเจ้า ใฝ่ฝันอยากเห็น อยากได้ยิน สิ่งที่พวกคุณเห็น และได้ยินนี้ แต่พวกเขาก็ไม่ได้เห็น และก็ไม่ได้ยินด้วยนะ พระเจ้าพูดเป็นคำอุปมานะ ถึงแม้ว่าพวกเขาเคยได้ยิน คำว่าเคยได้ยิน หมายถึงว่าการได้ยินแล้ว แต่เขาไม่ได้ทำตามหรือประพฤติตาม ใช่ไหมคะ เมื่อเขาได้ยิน เขาได้เห็น แม้บางครั้งเขาเห็นถึงการอัศจรรย์ของพระเจ้าในการรักษา ใช่ไหมคะ แต่พวกเขาไม่ได้เชื่อและหันไปกับวิถีชีวิตเดิมๆนะคะของพวกเขา เขาเห็นถึงการรักษาของพระเจ้า พระเจ้ารักษาในขณะที่เขาก้าวเข้ามาในคริสตจักร พระเจ้ารักษา แต่เมื่อเขาออกไปนอกคริสตจักรนะคะ ความเชื่อของเขาถูกถดถอย เรียกว่าความเชื่อของเขา เหมือนกับมีความเชื่อน้อยลงไปเขาจึงต้องพึ่งยาและพึ่งการรักษาจากหมอแต่สิ่งเหล่านั้นก็ไม่ได้ทำให้เขารอดเพราะว่าเขาไม่ได้ไว้วางใจพระเจ้า การที่เราจะไว้วางใจพระเจ้าเราต้องไว้วางใจทุกๆสิ่ง วางเอาไว้และมอบปัญหานั้นไว้กับพระเจ้า การมอบเอาไว้คือการยกให้พระองค์เอาเอาไปทำนี่เอาไปทำแทนหรือว่ามอบมอบให้กับพระองค์ว่าปัญหาลูกนี้เหยียดมือลูกแล้วสุดมือลูกแล้วสุดกำลังลูกแล้วลูกไม่สามารถลูกมอบให้กับพระองค์เป็นผู้ทำหรือครอบครัวพ่อแม่พี่น้องของเราเราไม่สามารถที่จะ ให้ นำเขามาถึงพระเจ้าได้แต่เราแค่เป็นผู้หว่านเมล็ดนะคะแต่เราเชื่อว่าวาระก่อนที่พระเยซูจะเสด็จกลับมาจะต้องมีผู้เก็บเกี่ยวเมล็ดที่เราหว่านออกไปนะคะ สิ่งที่เขาได้ยินจึงเป็นเหมือนว่าเขาก็ไม่เข้าใจสิ่งที่เขาได้เห็นนะคะเราอาจจะเป็นต้นตระกูลแรกนะคะอาจจะเป็นคนแรกในครอบครัวที่ต้อนรับพระเยซู เป็นต้นตระกูลแรกที่พระเจ้าเลือกให้เป็นผู้เผยเป็นต้นตระกูลแรกที่พระเจ้าเลือกให้เป็นนักอธิษฐานเป็นต้นตระกูลแรกที่พระเจ้ามีให้ นมัสการนะคะแต่เมื่อพวกเขาเห็นชีวิตของเราที่พระเจ้าสร้างและพระเจ้าเปลี่ยน เขาก็จะเห็นพระสิริของพระเจ้าในชีวิตของเรานะคะ แล้วเรามาดูสายตาของพระเจ้านะคะว่าสายตาของพระเจ้าพระเจ้ามองอะไรในชีวิตของเรานะวันนี้เราจะเลือกมองที่พระเจ้าหรือเราจะเลือกมองที่ปัญหา ถ้าเราเลือกมองไปที่พระองค์นะคะในพระวจนะของพระเจ้าบอกว่าให้เราน่ะเพ่งไปที่พระเจ้า เพ่งดูพระพักตร์ของพระองค์เพ่งไปดูความเชื่อของพระเจ้าว่าพระเจ้าเคย มีความเชื่อ มีหมายสำคัญมีการอัศจรรย์หรือดำเนินชีวิตแบบไหนนะคะพระเจ้าเป็นนักปูทางให้กับเรานะคะพระเจ้าเป็นนักถางทางให้กับเรา ถางให้เรานั้นจากเส้นทางที่คดเคี้ยวเส้นทางที่มีอุปสรรคและปัญหาแต่พระเจ้าเผชิญปัญหาก่อนเรานะคะพระเจ้ารู้ล่วงหน้าเพราะฉะนั้นแล้วพระเจ้าจะเป็นผู้ที่ถาง ถางปัญหาในชีวิตของเรานั้นออกไปนะคะเพราะพระเจ้ารู้ในแต่ละคนว่าจะต้องทำสิ่งใดหรือ ให้ปัญหานั้นหรืออุปสรรคนั้นออกไปจากชีวิตของเราถ้าเราพึ่งพาพระเจ้า จงเลือกและจงมองและจงจดจ่อในสิ่งที่ถูกต้องคือพระเจ้านะเรามองไปที่พระองค์ทุกๆวัน ที่เรารอการเสด็จกลับมาของพระเจ้าและเราป่าวประกาศข่าวประเสริฐหรือไปในที่ต่างๆตามการทรงนำของพระเจ้าการรับรู้น้ำพระทัยของพระเจ้าและไปในที่ต่างๆพระเจ้าจะเป็นผู้ที่รับรองเรานะคะ พระเจ้า ใหญ่ นะคะปัญหาเล็กนะคะ หรือพี่น้องคิดว่าพระเจ้าเล็กปัญหาใหญ่ก็ไม่ใช่นะคะ ต้องบอกว่าพระเจ้าใหญ่ปัญหาเล็กนะคะปัญหาจะดูเล็กน้อยมากถ้าเราพึ่งพาพระเจ้านะคะ มันไม่ได้ขึ้นอยู่กับขนาดของปัญหาแต่มันขึ้นอยู่กับขนาดความใหญ่ยิ่งของพระเจ้าหรือขนาดความเชื่อของพระเจ้าและขึ้นอยู่กับว่าเราเห็นพระเจ้าใหญ่แค่ไหนพระเจ้าเป็นจริงในชีวิตของเราแค่ไหนต่างหากนะคะ แล้วในยากอบบทที่สิบห้าข้อสิบหกบอกว่า ผู้ชอบธรรมนั้นมีพลังมากและเกิดผลนะคะพระเจ้ามอบมรดกให้กับผู้ที่ชอบธรรมในตอนต้นบอกว่าพระเจ้าบอกว่าให้เราดำเนินชีวิตที่บริสุทธิ์สิ่งไหนที่ดีสิ่งไหนที่น่ายกย่องสิ่งไหนที่น่าเคารพสิ่งไหนที่เป็นจริงในชีวิตของเราใช่ไหมคะ เพราะนี่แหละเพราะในยากอบบทที่สิบห้าข้อสิบหกเนี่ยจะได้บอกว่าคำอธิษฐานของท่านน่ะจะท่านจะเป็นผู้ที่ชอบธรรม ท่านจะเป็นผู้ที่มีพลังท่านจะเป็นผู้ที่ อธิษฐานแล้วมีการเกิดผลนะคะ เมื่อเรามีความเชื่อก็จงพิสูจน์ถึงความเชื่อนั้นผ่านความอดทนและจงไว้วางใจในพระยาเวห์พระเจ้าของท่านนะคะ เมื่อเรามีความเชื่อจงพิสูจน์ความเชื่อของท่านที่มีต่อพระเจ้าและดำเนินชีวิตด้วยความเชื่อความเชื่อบวกพระวจนะของพระเจ้าความเชื่อบวกกับถ้อยคำของพระเจ้าทำให้เกิดฤทธิ์เดชนะคะทำให้เกิดฤทธิ์เดชนะคะฤทธิ์เดชของพี่น้องที่พระเจ้าจะสามารถเคลื่อนไหวได้ก็คือการเชื่อฟังบวกกับถ้อยคำของพระเจ้าถ้าพี่น้องขยันอ่านถ้อยคำนะคะพี่น้องจะเห็นว่าฤทธิ์เดชของพระเจ้าที่กำลังทำกิจอยู่ในพี่น้องกำลังส่งคลื่นนะคะคลื่นของพระเจ้านั้นออกมานะคะและเมื่อพระเจ้านะ เป็นจริงในชีวิตของเรานะคะสิ่งที่ คุณคิดว่าทำไม่ได้ แต่ คุณมีพระเจ้า คุณจะมีความเชื่อที่เพิ่มขึ้นคุณจะเห็นว่าพระเจ้าเนี่ยเป็นจริงมากๆในชีวิตของเราและจะเห็นว่าพระเจ้านะอยู่ใกล้เรามากๆนะ พระเจ้านั้นสามารถ ที่จะ อยู่ใกล้กับเราแล้วก็สามารถที่จะให้กำลังเราหนุนกำลังเรานะคะ และเป็นจริงในชีวิตของเราโดยพระองค์ทุกสิ่งเป็นไปได้ และปัญหาถูกขจัดออกไปแต่พระเจ้าตรัสว่าโดยพระองค์ทุกสิ่งเป็นไปได้นะคะสำหรับมนุษย์เป็นไปได้ไหมคะในแต่ละวันใน ช่วงของการเข้าสู่กิริยุคนะ เราต้องพึ่งพาพระเจ้า ในยุคสุดท้ายพระเจ้าก็ย้ำเราเสมอนะคะว่าเราต้องเคลื่อนโดยการอัศจรรย์ เคลื่อนด้วยฤทธิเดชของพระเจ้านะคะ ถ้าเราเคลื่อนโดยการอัศจรรย์และฤทธิเดชของพระเจ้า พระเจ้าจะทำกิจในชีวิตของท่าน พระเจ้าจะปกป้องท่านนะ และพระเจ้าจะดูแลอารักขาพี่น้องอย่างดีนะคะ และการทรงสถิตของพระเจ้า จะทำให้การกุมหัวใจของพระเจ้าอยู่ในชีวิตของเรานะ ก็ขอบคุณพระเจ้าค่ะ